เริ่มต้นเลยในเรื่องของคำถามจากทางบ้านนะครับที่ถามเข้ามาพอดีในเรื่องของคนที่มีถุงน้ำในมดลูก นะถุงน้ำในมดลูกตรงนี้นะผมมีเคสในเรื่องถุงน้ำในมดลูกเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับซึ่งค่อนข้างจะเห็นผลจำนวนมากนะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้ถุงน้ำก็คือมันเป็นเหมือนคล้ายๆก้อนเนื้อที่มันมีน้ำอยู่ข้างในอ่ะมันมีเนื้องอกที่มันมีน้ำอยู่ข้างในใช่ไหมเขาเรียกว่าซีสใช่ไหมครับในพวกนี้คราวนี้ฮะโดยธรรมชาติของเราอะครับร่างกายเนี่ยมันสามารถปรับสมดุลเองได้หรือบางคนมีก้อนเนื้อหรือเนื้องอกในมดลูกก็ยุบได้มีหลายๆเคสเยอะแยะมากมายเลยที่ผมเจอมาโดยเป็นแบบธรรมชาติเลยคราวนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าในซีสนั้นนะครับหรือว่าก้อนเนื้อนั้นใหญ่เล็กมากน้อยแค่ไหนถ้ามันใหญ่มากไปแล้วก็แนะนำว่าผ่าตัดออกไปก็ไปตาม process ปกตินะฮะแต่ถ้ามันยังไม่มากถ้ายังไม่อยากผ่าตัดหรือตัวเองยังอยากจะมีโอกาสที่จะมีบุตรที่ไม่อยากยกมดลูกออกทั้งยวงนะฮะหรือที่จะได้คือยังไม่อยากสูญเสียในเรื่องมดลูกของตัวเองออกไปครับก็สามารถมีหลายๆวิธีวันนี้ฮะอยากให้รู้ว่าธรรมชาติครับสร้างปัญหาให้กับเราธรรมชาติก็ย่อมสร้างทางออกให้เราเสมอสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดแล้วก็คือร่างกายเราซึ่งเขามี process กระบวนการเยอะแยะมากมายไม่ว่าเป็นการป้องกันการปรับสมดุลการซ่อมสร้างตัวเองซึ่งหูซับซ้อนมากแต่วันนี้ครับการที่ร่างกายหรือระบบต่างๆจะทำงานหรือซ่อมแซมตัวเองได้ดีนั้นเขาจำเป็นต้องได้รับสารอาหารที่เหมาะสมก่อนนะฮะเหมาะสมก่อนถ้าสารอาหารเหล่านั้นไม่เพียงพอมันก็ทำอะไรไม่ได้จริงไหมทุกวันนี้ให้เราลองคิดดูว่าเวลาท่านเองไม่ว่าจะป่วยไม่ใช่แค่ซีสหรือว่าถุงน้ำนะฮะหรือว่าเนื้องอกในมดลูกเนี่ยโรคอื่นก็ตามทุกวันนี้ที่ทำไมเราถึงป่วยหรือว่าเราพยายามกินอาหารอะไรต่างๆแต่เราก็ยังไม่สมบูรณ์เห็นไหมครับวันนี้สารอาหารท่านคิดว่าท่านกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันครบมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองถ้าคิดว่ามันไม่พอก็อาจจะต้องเตรียมเขาเรียกต้องหาอย่างอื่นมาเพิ่มนะเพื่อที่ช่วยให้ตัวเองเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นแค่นั้นเองคราวนี้ในตัว Pollitin เนี่ยเราจะช่วยยังไงถามว่าจะทาน Pollitin เนี่ยบางคนก็ซื้อไปทานแล้วบางคนก็ไปทำนู่นทำนี่มาแล้วเยอะแยะมากมายเลยแต่ก็ยังไม่มั่นใจก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแนะนำให้ว่าถ้าเราเป็นก้อนเนื้อหรือซีสหรือถุงน้ำในมดลูกเราจะเริ่มทานอะไรยังไงดีเพื่อให้ร่างกายได้สารอาหารครบและเข้าไปปรับสมดุลไม่ว่าเป็นเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของร่างกายเรื่องการซ่อมสร้างและการปรับร่างกายให้เหมาะสมเนี่ยและรอดพ้นจากก้อนเนื้อได้อย่างแรกเลยนะครับตัวพระเอกที่เราจะต้องใช้ก็คือในเรื่องของโพลิตันสีน้ำตาลตัวนี้เป็นพระเอกครับยังไงก็ติดไว้ก่อนเลยเพราะว่าตัวนี้จะทำหน้าที่ในเรื่องของการลดการอักเสบของร่างกายได้ดีกับการเสริมภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ช่วยปรับสมดุลร่างกายได้เป็นอย่างดีตรงไหนมีที่มันจุดอักเสบหรือทำงานผิดปกติเดี๋ยวพอร่างกายได้สารเหล่านี้ไปเขาก็จะไปวิ่งทำงานของเขาด้วยตัวเขาเองนะครับต่อมาครับกรณี เป็นเราไม่แน่ใจว่าเราจะมีความเสี่ยงพัฒนากลายเป็นในเรื่องของเนื้อร้ายไหมหรืออะไรหรือเปล่าอยากทานป้องกันเพิ่มก็คือทานโพลิทัลซึ่งเป็นกระปุกสีม่วงที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีวิตามินซีที่สูงนะครับมีในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงของเม็ดเลือดด้วยนะครับเพิ่มภูมิคุ้มกันความแรงของภูมิคุ้มกันเพิ่มให้ภูมิเราแข็งแรงขึ้นนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งไม่มีไม่ได้ถ้าเป็นถุงน้ำหรือเป็นซีสหรือเป็นก้อนเนื้อพอลเลนพัทครับพอลเลนพัทตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นพระเอกเลยที่จะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยจุดไหนที่เป็นในเรื่องของก้อนเนื้อเนี่ยสามารถปรับสภาพและกลับเข้าอยู่ในปกติเองได้ของเขาอันนี้คือต้องบอกว่าจากประสบการณ์ตรงนะผมมีเคสค่อนข้างจะเยอะนะฮะล่าสุดเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นพี่ท่านหนึ่งนะฮะที่อยู่ทางภาคเหนือก็เป็นก้อนเนื้ออยู่ในมดลูกตั้ง6เซนนะคือทานไปทานไปจนมันจางจนหมอบอกว่าไม่ต้องมาตรวจแล้วไม่ต้องมาแล้วเพราะมันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่มันก็ค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวมันค่อยๆยุบค่อยๆยุบลงแล้วก็หายไปเองนะครับตอนแรกจะผ่าตัดหมอบอกนั่นก็ไม่ต้องผ่ามีวิธีการที่ดูแลเยอะมากมายได้ไป3ตัวแล้วเนาะถ้าใครอยากดูอีกในเรื่องของเพิ่มเติมไปอีกก็คืออาจจะใส่ในเรื่องของโพลีนอนได้นะครับซึ่งเป็นต้องบอกเป็นสารอาหารที่ดูแลในเรื่องของภายในผู้หญิงทั้งหมดได้เป็นอย่างดีแล้วกันนะครับตัวนั้นจะช่วยได้โดยมีธาตุเหล็กธาตุอะไรต่างเยอะมากนะและในเรื่องของช่วยให้ร่างกายเนี่ยสร้างในเรื่องของโกสฮอร์โมนหรือฮอร์โมนต่างๆภายในได้ดีบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดจากหลายสภาวะหลายปัจจัยแต่ถ้าได้สารอาหารที่เกี่ยวโยงกันฮะอันนี้ก็โอเคแล้วนะผมว่าประมาณ 3-4 ตัวนี้แหละถ้าใครได้กินไปก็ดีขึ้นแน่ๆนะครับก็โอเคนะครับผ่านไปในเรื่องของก้อนเนื้อ